สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ หลังจากที่มีการปิดถนนไป ปิดช่องทางขึ้นนะครับ ฝั่งหนึ่งเมื่อเช้า ถ้าใครติดตามมาจากคลิปที่แล้วครับ รถก็จะไปขึ้นฝั่งเดียวนะครับ สายบรรทุก แต่ตอนนี้เปิดใช้งานแล้วครับ ลุยกันต่อ ฝั่งละสองเหมือนเดิมครับ แต่ว่ารถแบ็คโฮที่เสิร์ฟดินนี่ก็มีการสลับตำแหน่งกันนิดนึงครับ โดยให้ซานี่ SY 204 ครับ เป็นทางฝั่งของหนุ่มเบียร์มาตักดินแทนครับ แล้วก็เอาโกเบโก้ SK 200 ขึ้นไปรับดินครับ ด้านบน เนื่องจากเป็นดินที่มีชั้นเลนผสมครับ รถไถดันลำบากครับ เลยต้องขยับแบ็คโฮขึ้นไปช่วยครับ อยู่นู่นแหละครับ ด้านทิศตะวันตก ฝั่งนี้สองคันครับ ไปปล่อยตัวครับ นี่แหละครับ ฝั่งนี้สองคัน เทปากบ่อเหมือนเดิมครับ ในฝั่งของป่าเจาะครับ หลังจากได้ทำการ ป่าเจาะนี่ทำคันครับ ทำคันล็อกชั้นเลนไว้แล้วนะครับ ก็เทได้ปกติ ล็อกชั้นเลนไว้ครับ เพื่อไม่ให้ชั้นเลนนี่ไหลกลับเข้ามา สองคันสบายๆ ครับฝั่งนี้ ไปเรื่อยๆ ครับ ป๋าจอก็แต่งทางเดินอยู่ครับช่วงนี้ เพื่อที่จะยกดินขึ้นไปวางอีกชั้นหนึ่งครับ เนื่องจาก ขอบด้านบนบ่อนะ ต้องขยายออกมาอีกครับ ก็ต้องยก ชั้นดินขึ้นไปไว้อีกเพื่อทำทางเดินครับ ในการดึง slope แต่ง slope ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ แสงแดด ค่อนข้างที่จะส่องครับย้อนแสง ไปปล่อยตัวครับ ค่อนข้างที่จะคล่องเลยครับ เมื่อวานนี้ก็ ตกอยู่คันละ80เที่ยวครับต่อวัน เมื่อวานนี้ทำลายสถิติเลยครับ80เที่ยว ทางขึ้นค่อนข้างชันครับ มาแล้ว วิ่งกันไม่หยุดเลยครับ ไม่รู้ว่าจอดเยี่ยวกันหรือเปล่า ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่เทกันนะครับ มาแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเทสบายหน่อยครับ เนื่องจากเป็นดินคันเดิมครับ คันดินเดิม ไม่ได้คลุกชั้นเลนเหมือนฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็สามารถใช้รถไถดันลงได้ครับ อ้าว เกียร์ฝากหลุดครับ สงสัยดันไม่สุดครับ เดี๋ยวเราไปดูความลึกครับ จุดที่จะถมดินนะครับ เพื่อทำเป็นคัน นี่ครับ ขยายคันออกไปครับ จุดนี้ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ